เดินทางมาจนถึงช่วงสิ้นปี 2566 อีกแล้วนะครับ เวลาเนี่ยผ่านไปเร็วมากเลยนะครับ ปีนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเราผ่านหลากหลายเหตุการณ์มามากๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นธรรมเนียมของเราจากนี้เลยนะครับว่าในแต่ละปีเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา wrap up กันครับว่าในแต่ละปีผมได้เรียนรู้หรือได้ตกผลึกเรื่องราวอะไรบ้างที่อยากจะเอามาแชร์กับเพื่อนๆกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปฟังกันครับกับ 10 บทเรียนการเงินที่ได้เรียนรู้ในปี 2023 นี้ครับ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ความรู้การเงิน อสังหาริมทรัพย์ และสินเชื่อที่จะมีออกมาอีกทุกสัปดาห์นะครับ ข้อแรกเลยนะครับที่ได้เรียนรู้มาในปีนี้เนี่ยก็คือเรื่องการเงินต่างๆเนี่ยอย่าไปเชื่อคนอื่นมากจนเกินไป ถ้าเรื่องนั้นมันยังไม่เกิดขึ้นนะครับจำกันได้ไหมครับว่าในช่วงปลายปี 2565 และต้นปี 2566 อะครับนักวิเคราะห์นักการเงินแทบจะทุกสถาบันเลยนะครับ ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเฮ้ยเศรษฐกิจไทยในปี 2566 นี้มีแต่จะพุ่งทะยาน เราจะไปดัชนี 1,700 1,800 2,000 ว่ากันไปนะครับ ลองไปย้อนดูได้เลยนะครับว่าหลายๆคนวิเคราะห์ตีความออกมาแบบนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าส่วนตัวผมก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าด้วยหลายๆปัจจัยครับมันเอื้ออำนวย มันดูแล้วเหมือนว่าเฮ้ยประเทศไทยเราน่าจะมีแนวโน้มเศรษฐกิจที่ดีในปีที่ผ่านมานี้ แต่ความจริงที่เกิดขึ้นก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าวันนี้เศรษฐกิจไทยก็ยังไม่ดีเท่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันมาก รวมถึงภาพรวมตลาดหุ้นตลาดทุนไทยเนี่ยนะครับก็ยังมีการทรงๆตัวแถมยังซึมเป็นขาลงแบบค่อยๆลงอีกด้วยนะครับดังนั้นสิ่งแรกที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆเลย แล้วก็พยายามจะเตือนตัวเองเสมอครับว่าเวลาเราได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรมา ไม่ว่าจะจากทาง paper งานวิจัย หรือว่าข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราอย่าเพิ่งรีบเชื่อ listen but prove นะครับฟังได้แต่ว่านำมาพิสูจน์ด้วย เอามาตรวจข้อมูลอีกที อย่าเพิ่งรีบปักใจเชื่อนะครับ อันนี้เป็นเรื่องแรกที่สำคัญมากๆเลย ข้อที่ 2 ครับ Cash is king still a king นะครับ ก็คือเงินสดเนี่ยยังคงเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ปีนี้เนี่ยผมให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการเก็บเงินสดเพิ่มเข้าพอร์ตค่อนข้างเยอะเลยนะครับเอาเคสผมเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าผมไม่ได้ดีแต่พูดบอกทุกคนนะก็คือในปีนี้เนี่ยผมมีการปรับขยับเก็บเงินสำรองฉุกเฉินของผมครับไอตัวเงินสำรองที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ยเราควรเก็บ 6 เท่าของรายจ่ายใช่ไหมแต่ในปีนี้ครับผมก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะเก็บให้ได้สัก 2 ปีนะครับแล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าการมีเงินสดที่เป็น buffer สำรองไว้เป็นเรื่องสำคัญครับไม่ว่าเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุทางการเงิน มีความจำเป็นต้องใช้เงินก้อนเนี่ยไอ้เงินสำรองก้อนนี้มันจะทำหน้าที่ของมันนะครับหรือต่อให้เราไม่ได้มีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินแต่อนาคตต่อจากนี้ ถ้ามันมีสินทรัพย์บางตัวที่ราคามันลดลงมี discount ลงมาเนี่ย เราก็สามารถเอาเงินสดของเราเนี่ยเอาไปซื้อเอาไปลงทุนเพื่อเข้าทันโอกาสการลงทุนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับข้อ3ครับก็คือควรจะหลีกเลี่ยงสินเชื่อที่ดอกเบี้ยสูงๆนะครับในปีนี้ทั้งปีเนี่ยเราคุยกันมาตลอดเนาะว่ามันเป็นเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้น ซึ่งมันก็ขึ้นอย่างนั้นจริงๆนะครับดอกเบี้ยนโยบายไทยวันนี้ครับขึ้นมาอยู่ที่ 2.5% นะครับซึ่งมีการปรับขึ้นประมาณบวก 2% นับตั้งแต่ตอนเริ่มที่มันขึ้นเลยนะครับดังนั้นแน่นอนครับมันหมายความว่าไอ้ภาระสินเชื่อต่างๆที่เราไปกู้ยืมสถาบันการเงินมาเนี่ยหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตหนี้บัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลที่เราไปยืมมาทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีการปรับภาระดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นหรืออาจจะรวมไปถึงไอ้เงินงวดที่เราต้องจ่ายแต่ละเดือนอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นด้วยนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมพูดมาเสมอนะครับแล้วก็ชวนทุกคนทำด้วยก็คือในช่วงต่อจากนี้เราพยายามจะเคลียร์ปิดไอ้พวกหนี้ที่มันดอกเบี้ยแพงๆไปก่อนเลยนะครับอันนี้หัวใจสำคัญเลยนะไอ้หนี้บัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลถ้าเป็นไปได้อย่าไปมีมันเลยนะครับในช่วงนี้บัตรเครดิตครับโอเคใช้ได้แต่ต้องห้ามจ่ายขั้นต่ำเด็ดขาดนะครับต้องจ่ายเต็มจำนวนเราจะได้ไม่เสียดอกเบี้ยส่วนไอ้หนี้ตัวใหญ่ๆที่มันจำเป็นต้องใช้ต้องมีเช่นหนี้บ้านหนี้รถอันนี้เข้าใจได้นะครับก็มีได้ครับแต่อาจจะต้องกลับมาวางแผนเรื่องการผ่อนชำระเพิ่มขึ้นเช่นวางแผนเรื่องการปิดหนี้ไปเลยไหมถ้าเป็นหนี้รถนะครับหรือหนี้บ้านก็ค่อยๆวางแผนโปะชำระพอถึงรอบก็รีไฟแนนซ์ขอลดดอกเบี้ยเนี่ยครับเป็นสิ่งที่อยากจะชวนทุกคนกลับมาทำและส่วนตัวผมก็ทำแบบนี้ด้วยนะครับเนาะเป็นเรื่องสำคัญมากๆไม่ใช่ว่าเราหาเงินแทบแย่นะครับสุดท้ายเอาเงินที่หาได้มาจ่ายดอกเบี้ยให้สถาบันการเงินหมดเลยเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะไม่ make sense เท่าไหร่เนาะเรื่องที่4ครับก็คือยิ่งวันที่เรามีรายได้เยอะเท่าไหร่ครับเราต้องยิ่งระวังเรื่องการใช้จ่ายมากเท่านั้นนะครับผมเคยบอกทุกคนไปแล้วใช่ไหมครับว่าความรู้การเงินจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแต่เรื่องการหารายได้ถูกไหม ความรู้ทางการเงินก็คือหารายได้ใช้เงินเป็นโปรเทคความเสี่ยงแล้วก็ต่อยอดเงินลงทุนมี4เรื่องด้วยกันดังนั้นการที่เราแค่หารายได้ให้ได้มากเนี่ยมันอาจจะไม่ได้การันตีนะครับว่าเราจะมีชีวิตการเงินที่ดีจริงไหมดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหน้าที่การงานเพิ่มขึ้นนะครับอายุงานมากขึ้นมีรายได้มากขึ้นมีช่องทางทำธุรกิจมี income เข้ามาเยอะขึ้นเนี่ยเรายิ่งต้องมาระมัดระวังการใช้จ่ายของเรานะครับเพราะถ้าเราไม่ได้จัดสรรเงินของเราให้ดีเชื่อไหมครับว่าเงินเหมือนน้ำเลยครับถ้าเราไม่หาก๊อกหาอะไรต่อให้มันไปในที่ที่มันถูกที่ถูกทางเนี่ยมันมีที่ที่จะไหลออกได้เสมอดังนั้นผมว่าเป็นเรื่องที่ต้องกลับมาทบทวนกันอยู่บ่อยๆเลยนะครับส่วนตัวผมก็กลับมาเตือนตัวเองบ่อยๆเหมือนกันนะครับว่าทุกๆรายได้ที่เข้ามาเราต้องจัดสรรให้ดีเราอย่าประมาทเราอย่าเผลอพอเผลอพอประมาทปุ๊บเนี่ยเงินมันไหลไปแบบแป๊บๆนึงก็หายไปหมดมีเหมือนกันนะเรื่องที่5ครับก็คืออย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียวหรือเราควรที่จะกระจายความเสี่ยงพอร์ตการลงทุนของเรานะครับจริงๆหัวข้อนี้นะครับผมต้องบอกว่ามันแล้วแต่คนด้วยนะแต่ผมมีความเชื่อว่าคนในค่าเฉลี่ยคนส่วนมากที่ไม่ได้มีความรู้เฉพาะทางในบางสินทรัพย์เนี่ยนะครับควรจะทำการกระจายการลงทุนหรือทำ asset allocation ให้มันเหมาะสมครับหรือพูดอีกอย่างคือมันไม่ควรจะกระจุกเงินทั้งหมดของเราไปในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งครับเพราะเรามองว่ามันเป็นความเสี่ยงมากๆนะครับแน่นอนในฝั่งได้กำไร การที่ all in ลงทุนในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งทั้งหมดเลยเนี่ยเรามีสิทธิ์ได้กำไรที่มากกว่าการกระจายแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่อีกมุมหนึ่งล่ะถูกไหมฮะการลงทุนมีความเสี่ยง ถ้าเป็นฝั่งที่ขาดทุนสินทรัพย์นั้นเกิด collapse เกิดร่วงลงมาล่ะ เราไหวหรือเปล่ากับผลการขาดทุนในระดับ 30 40 50% นะครับหรือถ้าโหดๆกลุ่มสินทรัพย์ดิจิทัลบางตัวนะครับบางตัวนะ จาก 100% เหลือ 1% หรือ 0% เลยก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นในช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับก็อยากจะชวนทุกคนอย่าพยายามใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียวถ้าเราไม่มั่นใจทักษะความรู้ของเราว่าเราเชี่ยวชาญในการลงทุนสินทรัพย์นั้นจริงๆนะครับกระจายบ้างก็ดีถ้ามีหุ้นเยอะแล้วถือเงินสดบ้างไหมถือทองคำหน่อยไหมเอาเงินไปแปะไว้ในสลากออมสินหน่อยไหมหรือไปซื้อตราสารหนี้ซื้อหุ้นกู้เก็บไว้หน่อยไหมนะครับหรือถ้ามีเงินสดเยอะมากๆแล้วกระจายไปลงหุ้นหน่อยไหมเอาคริปโตสักนิดนึงไหมอย่างเงี้ยครับเป็นการจัด balance ปรับความเสี่ยงพอร์ตของเราสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ช่อง Guru Living นะครับมี Membership Program แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นแฟนเพจกันมานานนะครับอยากจะ support นะครับให้ผมและทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาอีกเรื่อยๆนะครับยังไงก็ตามก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการติดตามกันมาตลอดนะครับและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Membership Program ของช่อง Guru Living นะครับข้อ 6 นะครับก็คือรายได้ทางเดียวเนี่ยเป็นความเสี่ยงมากๆนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ผมค่อนข้างจะมั่นใจมากๆนะครับถ้าวันนี้เราไม่ใช่พนักงานราชการนะครับหรือรัฐวิสาหกิจนะเป็นพนักงานเอกชนเนี่ยผมก็ยังมีความเชื่อว่ารายได้ทางเดียวเป็นความเสี่ยงนะครับวันนี้เราเห็นแล้วเนาะว่ามีเทคโนโลยีหลายอย่างเข้ามา disruption นะครับในแทบทุกวงการธุรกิจเลย AI Chatbot นะครับหลายๆอย่างเข้ามาจนทำให้วันนี้ครับความมั่นคงของหน้าที่การงานเนี่ยมันเกิดความสั่นสะเทือนสั่นคลอนไปแล้วดังนั้นสิ่งที่จะมาปิดความเสี่ยงในเรื่องนี้ได้เนี่ยก็คือการสร้างรายได้ในอีกหลายช่องทางเผื่อไว้หน่อยนะครับหรือ multi income ไว้สักนิดนึงก็ยังดีซึ่งแน่นอนครับไอการที่ผมมาพูดว่าเฮ้ยทุกคนลองไปดูรายได้เสริมนะ คือมันพูดง่ายเนาะแต่มันเอาเข้าจริงมาทำยากถูกไหมครับบางรายได้บางอาชีพเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเริ่มวันนี้พรุ่งนี้ได้เงินไม่ใช่ถูกไหมมันอาจจะต้องมีการ time proof สักเล็กน้อยทำแล้วทำอีกทำซ้ำผิดพลาดล้มเหลวทำแล้วทำอีกทำไปเรื่อยๆจนคนเริ่มเห็นผลงานคนเริ่มไว้เนื้อเชื่อใจมาใช้บริการเราดังนั้นสิ่งที่จะบอกคือการสร้างรายได้เสริมไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับพูดกันตรงนี้เลยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ยืนยันว่าคุ้มที่จะทำอย่างน้อยถ้ารายได้หลักเราหายไปเนี่ยเราจะมีรายได้ที่1ที่2ที่3เข้ามาช่วย support เราให้เราสามารถประคับประคองการเงินต่อไปได้นะครับข้อที่7นะครับก็คืออยากจะฝากทุกคนไว้ว่าผมมีความเชื่อมากๆครับว่าเรื่องการเงินเนี่ยเป็นเรื่องส่วนบุคคลเรื่องส่วนบุคคลหมายความว่าการเงินของเราเราต้องเป็นคนรับผิดชอบการเงินของคนอื่นคนอื่นก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบการเงินของเขานะครับไม่ควรไปก้าวก่ายซึ่งกันและกันยกตัวอย่างที่มันชัดเจนที่สุดเลยนะครับก็คือเคสการยืมเงินเนาะที่ทุกคนน่าจะมีปัญหาหรือเคยผ่านประสบการณ์อะไรประมาณนี้มาครับคือส่วนตัวเนี่ยผมจะตั้งกฎกับตัวเองไว้เลยนะครับว่าเรื่องเงินเนี่ยเราจะไม่ให้ใครยืมและเราจะไม่ยืมใครนะครับเราจะรับผิดชอบเรื่องเงินของตัวเองให้ได้ทั้งหมด 100%และถ้าเกิดว่าเราตั้งกติกาของเราไว้แบบนี้นะครับปัญหาหลายๆอย่างมันจะไม่เกิดขึ้นกับเราครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าปัญหาเรื่องการเงินที่จะตามมาเนาะและอีกเรื่องครับก็คือเรื่องการค้ำประกันด้วยนะเราจะไม่ค้ำประกันให้ใครซีซัวนะครับไม่ได้นะครับสำหรับกลุ่มที่เป็นข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจเรื่องคนอื่นจบไปแล้วกลับมาที่เรื่องของเราบ้างนะครับเรื่องการเงินของเราเนี่ยอย่างที่บอกไปใช่ไหมครับว่าเมื่อมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลเราจึงมีหน้าที่รับผิดชอบการเงินของเราแต่เพียงผู้เดียววันนี้ครับไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับเราทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายนะครับไม่ว่าเราจะขาดทุนมายับเยินนะครับหรือว่าได้กำไรมาก็ตามนะสมมติเคสขาดทุนแล้วกันเวลาเราขาดทุนมาเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปรีบโทษคนอื่นนะครับว่าเฮ้ยเพราะเองทำให้ข้าขาดทุนเพราะโบรกเกอร์นี้มันโกงเราเลยขาดทุนเพราะเขาชวนเราจึงขาดทุน จริงๆมันก็ไม่ผิดหรอกนะครับที่เราจะไปชี้หน้าบอกว่าเฮ้ยคนนั้นผิดคนนี้ผิดคนโน้นผิดไม่แปลกแต่สุดท้ายเราลืมไปหรือเปล่าว่าคนที่หยิบเงินออกจากกระเป๋าไปให้เขาก็คือตัวเราเองถูกไหมครับดังนั้นถ้ามันเกิดความผิดพลาดอุบัติเหตุทางการเงินอะไรเสียใจได้ครับโมโหได้โกรธได้แต่อย่าลืมนึกไว้เสมอว่าเราต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เราก่อวันนั้นที่เราเอาเงินไปให้เขาแล้วเขาทำเจ๊งทำขาดทุนวันต่อไปวันหน้าถัดไปเราจะได้รู้เตือนตัวเองว่าเฮ้ยเรื่องเงินอย่าไปไว้ใจคนอื่นนะเราต้องรับผิดชอบเรื่องการเงินของเราเองและจัดสรรความเสี่ยงให้มันเหมาะสม เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราทุกคนมี mindset นี้นะว่าเฮ้ยเรื่องเงินเป็นเรื่องของเราเราต้องรับผิดชอบเรื่องเงินเราผมว่าทุกคนมันจะมี buffer หรือมีเกราะป้องกันที่ดีอะครับทั้งเรื่องการป้องกันการโดนหลอกหรือเรื่องการป้องกันการแบบเกิดอุบัติเหตุทางการเงินต่างๆเนี่ยมันจะลดลงอย่างแน่นอนเลยครับเรื่องที่8นะครับก็คือวันนี้ผมก็ยิ่งเข้าใจชัดเจนมากขึ้นครับไอ้ข้อนี้ผม list มาตั้งแต่ต้นปีเลยนะว่า ไอ้เรื่องการเงินเนี่ยมันต้องใช้เวลานะไม่ได้ต่างจากการปลูกต้นไม้เลยนะครับต้นไม้บางต้นเนี่ยปลูกครับอีกปีนึงก็มีดอกมีผลแล้วแต่บางต้นทั้งรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินทำแล้วทำอีกเนี่ยต้องรอเป็น10ปีกว่าจะมีดอกมีผลให้เรานะครับเรื่องการเงินการลงทุนก็เหมือนกันบางสินทรัพย์นะครับลงทุนไปแป๊บเดียวเฮ้ยได้ผลตอบแทนกลับมาแล้วน่าสนใจบางสินทรัพย์รดน้ำพรวนดินลงทุนแล้วใส่เงินอีกเติมแล้วเติมอีก ก็ยังไม่ค่อยเห็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจมากนักนะครับเหมือนกันเลยบางสินทรัพย์มีช่วงเวลาของเขามี circle มีวัฏจักรของเขาดังนั้นการอดทนทำสิ่งที่ถูกต้องในระยะเวลาที่นานพอเนี่ยยังคงเป็นเรื่องสำคัญนะครับอีกเรื่องที่ต้องใช้เวลาที่จะยืนยันได้ครับก็คือเรื่องดอกเบี้ยทบต้นถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเรานะครับไปลงสินทรัพย์ที่ถูกต้องได้ผลตอบแทนดีด้วยนะแต่เราให้ระยะเวลาเขาไม่นานพอครับดอกเบี้ยมันก็ไม่ทบต้นถูกไหมมันต้องมีเวลาแบบ10-20 ปีให้ดอกเบี้ยเขาทบทบทบไปเรื่อยๆเราถึงจะเห็นความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้นนะครับดังนั้นแล้วสิ่งที่อยากจะเอามาเล่าเอามาแชร์กันครับก็คืออย่าเพิ่งรีบใจร้อนเวลาลงทุนอะไรไปเช่นเฮ้ยมีคนมาบอกว่าลงทุนอันนี้ไม่เห็นจะกำไรอย่างที่บอกเลย ลงทุนมาแล้วกี่ปี ลงทุนมา 3 เดือนนะครับ ถ้าระยะเวลาสั้นๆแบบนี้เราอาจจะยังไม่สามารถคาดหวังการทบต้นที่มันเยอะได้ถูกไหมครับ ดังนั้นนะครับการจัดการชีวิตทางการเงินเนี่ยผมคิดว่ามันเหมือนกับการวิ่งมาราธอนเหมือนกันนะ ก็คือเราอย่าเพิ่งรีบไปเอาผลลัพธ์ระยะสั้นในช่วงปีหรือ 2 ปีนี้เช่นโอ้โหปีนี้ธุรกิจไม่ดีเก็บเงินไม่ได้ทำอะไรได้นิดๆหน่อยๆเองอย่างเงี้ยครับเราอย่าเพิ่งท้อแท้สิ้นหวังนะไอ้ช่วงสั้นๆปี 2 ปีเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวการันตีผลลัพธ์ระยะยาวในช่วง 10 หรือ 20 ปีของเราเลยนะครับ ดังนั้นอย่าเพิ่งรีบท้อในช่วงสั้นๆ และผมก็มีความเชื่อมากๆนะครับว่าพวกเราทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นพนักงานฟรีแลนซ์คนทำธุรกิจทุกๆคนนะครับถ้ามีการวางแผนการเงินที่ดีนะทุกคนสามารถเดินทางไปสู่ชีวิตการเงินที่ดีได้ ขอแค่ไม่หยุดเดินทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ และนี่แหละครับก็เป็นจุดประสงค์ที่ทำให้ผมมีคอนเทนต์อะไรพวกนี้ออกมาเล่าให้ทุกคนฟังเรื่อยๆ เพราะอยากจะชวนทุกคนเดินทางไปด้วยกันครับข้อ9นะครับก็คือสุขภาพเนี่ยเท่ากับความมั่งคั่งนะครับต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ผมให้ความใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมากขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับเนื่องจากวันนี้อายุผมเนี่ยผ่านเลข3มาแล้วถูกไหมครับสิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนเลยคือเฮ้ยร่างกายเรามันไม่ได้แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ ยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเลยครับเมื่อก่อนเนี่ยคือทำงานแบบนอนน้อยๆ 4-5 ชั่วโมงเนี่ยโอ้สบายนะครับเรื่องเล็กเลยสามารถทำได้แพ้อากาศไม่เคยมีนะครับในช่วงปีที่ผ่านมานี้นะครับเรารู้สึกแล้วว่าเฮ้ยถ้าช่วงไหนเรานอนน้อย performance มันตกจริงๆ คือแบบมันหัวตื้อคิดอะไรไม่ค่อยออกนะครับ มันมีผลกับการทำงานแบบชัดเจนมากๆในเรื่องของสุขภาพนะครับ และมีช่วงหนึ่งของปีนี้นะครับผมมาแพ้อากาศหนักมากเลยนะครับ ก็คือเสียงนี่แทบจะไม่มีแล้วก็ไอตลอดนะครับ งานของผมหลักๆเนี่ยเป็นงานที่ต้องใช้เสียงถูกต้องไหมครับ ดังนั้นไอการที่ผมไม่สามารถพูดหรือบรรยายได้เนี่ยมันส่งผลมากๆกับงานของผมเลยเนาะ แล้วประเด็นคือมันไม่ใช่แค่งานของผมสิถูกไหมพวกงานบรรยายต่างๆที่มีสเก็ตไว้แล้วงานถ่ายต่างๆเงี้ยครับก็ต้องเลื่อนเลื่อนออกไป ดังนั้นเนี่ยโอ้โหเราคิดภาพตามนะครับถ้าเกิดว่าเราป่วยแบบหนักๆแบบนี้มันส่งผลมากๆกับงานของเราแล้วก็ส่งผลมากๆกับความมั่งคั่งของเราด้วยนะครับเพราะว่าการเจ็บป่วยการรักษาแต่ละครั้งเนี่ยใช้เงินเยอะเนาะดังนั้นแล้วสิ่งที่สรุปได้ของปีนี้เลยนะครับก็คือ wealth เท่ากับ health นะครับคุณไม่สามารถมี wealth ได้ถ้า health ของคุณไม่ดีนะครับดังนั้นผมว่า2เรื่องนี้มันต้องทำควบคู่กันไปอย่าละเลยอย่าทำงานจนลืมดูแลสุขภาพนะครับอันนี้สำคัญมากเรื่องที่10เรื่องสุดท้ายครับคือเรื่อง lifelong learning นะครับถ้าถามว่าอะไรเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่อยากจะฝากกลับไปนะครับใน10ข้อนี้ผมให้ข้อ10ข้อสุดท้ายครับก็คือการเรียนรู้ระยะยาวของเราวันนี้ย้ำอีกทีว่าโลกเปลี่ยนแปลงเร็วมากมีชุดข้อมูลชุดความรู้หลายๆอย่างไหลเข้ามาเยอะมากๆบางความรู้อะครับที่เราเคยเชื่อว่ามันถูกมาตลอดหลายสิบปีเนี่ยโดนพังทลายเละเทะภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนแบบนี้ก็มี ดังนั้นการที่พยายามจะทำตัวเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วครับพยายามจะอัปเดตความรู้อยู่ตลอดว่าเฮ้ยมันมีอะไรใหม่มาค่อยๆรู้ค่อยๆเรียนค่อยๆศึกษาเนี่ยผมว่ามันเป็นคีย์สำคัญมากๆที่จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีต่อจากนี้ได้เลยนะซึ่งมันก็เป็นโชคดีของคนในยุคพวกเราด้วยนะครับก็คือมันมีแหล่งข้อมูลเยอะมากที่ให้เราได้ไปศึกษาหาความรู้กันครับคือไม่ต้องไปอ่านหนังสืออย่างเดียวแล้วเดี๋ยวนี้มีทั้งพอดแคสต์นะครับมีทั้ง YouTube Channel ดีๆนะครับเราสามารถไปศึกษาข้อมูลพวกนี้ได้นะครับซึ่งจริงๆผมก็เข้าใจนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยมันก็มีงานหนักอยู่แล้วนะครับทุกคนมีภาระมีหน้าที่กันหนักเนาะหลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้โหเฮ้ย จะให้มาเรียนอะไรอีกงานแต่ละวันที่ทำมันก็หนักขอพักบ้างไม่ได้หรอใช่ไหมครับแน่นอนว่าพักได้ครับและผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปปรามาสการพักผ่อนของใครทั้งนั้นและผมไม่ทำด้วยนะเพียงแต่ว่าอยากจะชวนครับระหว่างอาทิตย์สัปดาห์นึงเนี่ยอาจจะหาช่วงเวลาสั้นๆนะครับมาอัปเดตความรู้ให้ตัวเองมาลองหาความรู้ใหม่ๆที่ออกจาก comfort zone เดิมของตัวเองอะครับอาจจะเป็นการลองเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอ้าวเรื่อง AI ไหมอยากจะรู้อะไรลองฝึกใช้ AI ChatGPT Bard ดูไหมครับหรือนะครับเราอยากจะลองเรียน skill ใหม่ๆอยากลองเรียนทำอาหารอยากลองนั่งสมาธิไปฝึกโยคะ ไอ้มิติต่างๆเหล่านี้ผมว่ามันเป็นมิติที่ทำให้ชีวิตเราเติมเต็มและสมบูรณ์ขึ้นนะครับมันเป็นการค่อยๆเรียนรู้ศึกษาต่อยอดไปเรื่อยๆทุกคนเคยได้ยินคำว่า1องศาที่แตกต่างกันไหมครับผมสมมุติให้มีนาย A นาย B 2 คนนะครับเริ่มต้นเดินทางไปจากทิศทางเดียวกันเลยนะแต่2คนนี้ก็ผันหน้าต่างกัน1องศาประมาณนี้1องศาจริงมันเล็กกว่านี้นะนั่นหมายความว่าเฮ้ยในช่วงแรกๆปีแรกเรา A กับ B ก็ยังเห็นกันอยู่ถูกไหมครับยังเหมือนกับว่าเฮ้ยมันไม่ได้ต่างอะไรกันเลยไปด้วยกันแต่ในระยะยาวมากๆเนี่ยครับไอ้1องศาที่มันหันต่างกันเนี่ยมันจะทำให้ A กับ B อะครับแยกออกจากกันโดยที่ไม่กลับมาเห็นกันอีกเลยนะนั่นหมายความว่าทักษะ skill ที่เราค่อยๆสะสมวันละ 1% ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆวันละ1องศา1องศาเนี่ย สุดท้ายในระยะยาวอะครับมันจะเบนชีวิตเราไปในเส้นทางที่เรารู้สึกว่าโอ้มันแตกต่างจากคนที่ไม่ได้ปรับไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเลยอย่างมหาศาลจริงๆนะครับก็สุดท้ายทั้ง10ข้อที่ผมรวบรวมมานี้ครับก็เป็นสิ่งที่ผมได้ตกผลึกมาเนาะและผมก็คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่อยากเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังกันนะครับในปี 2023 นี้เพื่อเตรียมความพร้อมจะเดินทางเข้าสู่ปี 2024 นะครับหวังมากๆว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์นี้นะครับและหวังว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์นะครับถ้าเพื่อนๆมีอะไรนะครับที่ได้เรียนรู้ได้ตกผลึกมาในปี 2023 ที่ผ่านมานี้และอยากจะมาแชร์บอกกันเนี่ยสามารถพิมพ์มาบอกกันได้เลยนะครับเพราะผมก็อยากรู้ว่าแต่ละคนได้เรียนรู้ได้ตกผลึกอะไรกันมาบ้างมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันได้เลยนะครับสุดท้ายครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่อยู่ฟังอยู่ตามกันมาจนถึงช่วงท้ายตรงนี้นะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีชีวิตการเงินที่ดีไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ